แพร์หรือลูกแพร์เป็นผลไม้ที่เห็นกันอยู่บ่อยๆ รสชาติหวานกรอบอร่อยชื่นใจ สามารถนำไปแปรรูปได้หลายอย่าง เช่น นำมาอบ ตากแห้ง นำมาเชื่อม เป็นต้น ในลูกแพร์นั้นประกอบด้วยวิตามินต่างๆ เช่น วิตามินซี B3 วิตามิน B9 แคลเซียม โพแทสเซียม และธาตุแมกนีเซียม เป็นต้น ประโยชน์ของลูกแพร์ได้แก่ ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน ช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือดสมอง ช่วยในการลดน้ำหนัก ช่วยในการลดคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม ต่อต้านสารอนุมูลอิสระ ต่อต้านริ้วรอย ช่วยยับยั้งการเกิดสารมะเร็ง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยย่อยอาหารเพราะมีไฟเบอร์ ช่วยล้างสารพิษให้กับร่างกาย ลูกแพร์สามารถช่วยป้องกันเกิดอาการภาวะซึมเศร้า และแก้ปวดประจำเดือนในผู้หญิงที่มีประจำเดือนได้ ข้อควรระวัง ในผู้สูงอายุควรรับประทานผลไม้ที่อบมากกว่าลูกแพร์ดิบ เพราะลูกแพร์ดิบจะถูกดูดซึมและย่อยได้ไม่ดีเท่าที่ควร ทำให้เกิดอาการหมักหมมของลำไส้และเพิ่มการผลิตก๊าซในลำไส้นั่นเอง พบกับสาระความรู้ดีได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วย สวัสดีค่ะ